เชื่อจากสิ่งที่ผมพบเห็นเท่านั้น และพิสูจน์ ทำไมผมต้องมาเชื่ออย่างนี้ที่ผมถามอาจารย์ใจว่ามีคนระดับผมมาเรียนไหม ผมอายคนนะบอกจริง
อืม
ถ้าผมคนระดับปริญญาเอกมาเรียนศาสตร์อย่างเงี้ยซึ่งคนส่วนใหญ่มองว่าผีบ้าผีบอ เห็นไหม ผมก็เกรงนะ พออาจารย์แต่ว่าเอาเยอะก็เอาดิเยอะก็เยอะแล้วเปิดตัวเลยไม่เห็นใช่ไหม มีซอย1ซอย2ซอย3ซอย4เอ้ยเข้าบ้างที่ใช่ไหม
อืมอืม
เขาว่าทางนั้นดีกับไปดิเขาว่าทางนี้มา อะไร กัญชาก็ไปทางนี้เป่าก็ไปดูที่
อืม
มันก็จะเดินเข้าเมนนั่นแหละ
อืม
<laughs> คือตั้งตาจะเดินไปเมนแหละแต่ว่ามันเจอซอยแรกก่อนซอยแรกเขียนว่าที่นี่รับรักษามะเร็ง
อืม อืม
ไปเข้าไปปั๊บไม่หายแต่เดินไปเมนอีกละว่าที่เจออีไซ ที่นี่รักษามะเร็งหายก็เข้าไปดูก่อนไม่หายก็เดินไปอีกมันก็เข้าเมนมันยังผมพูดทุกครั้งเลยนะ
อืม
เมนน่ะ นั่นเมน คือคุณมองเห็นเมนนี่ แหมไวๆนี่นะ มีแซะยอกแยกซ้ายแยกขวาแยกซ้ายขวาต้องแวะครับ ต้องแวะ เมนนี่เห็นเลยนะ
อืม
คุณกำลังเดินเข้าสู่เมนแต่เขาบอกว่าก่อนถึงเมน สักกิโลหนึ่งมันบอกว่ามีซอยซ้ายนะมีหมออาจารย์รักษามะเร็ง ทางขวาอีก200 เมตรก็มีหมอรักษามะเร็งก็เข้าไปบ้าง
อืม
ไม่หายก็ช่างมันที่ยังไงก็เมนอยู่แล้วเพราะมันหมดราคาแล้วครับยังไงก็เห็นเมนเห็นแล้วก็แวะจะเป็นไรไปแวะซ้ายแวะขวา แวะซอย1ซอย2ซอย3ซอย4อย่างนั้นมันก็ใกล้เข้าเมนนะแต่ว่าพอดีเจอซอยที่8สมมติซอยที่ 8 มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ครับ อ่าอ่า เออ
ถ้ามันมีจริงมันจะมีค่าแพทยศาสตร์ได้ตายหมดแล้วครับ <laughs> ผมมาสาธุ ผมไม่นี่นะผมบอกตายดีแล้วที่เองคิดอย่างนั้น
อ่า ถ้าเป่ามหาระงับหายหมดทุกโรคเนี่ยจะมีโรงพยาบาลไว้ทำไม
หายหมดนั่นแหละ ก็นั่นแหละดิ
อ่า
ผมว่า ตายก็ดีแล้ว ถ้ามีความคิดงั้นตายดีแล้วครับผมไม่ว่าอะไรผม
อืม
อันนี้ผมพูดจริงนะผมแช่งเลยนะ
ครับ อืม
เองคิดอย่างนั้นตายไป เพราะในชีวิตผมมันไม่เคยอย่างนั้นครับ
ครับอืม
ผมเชื่อว่ามีอะไรมาทักผมนิดหน่อย มันก็น่าจะฟังบ้าง
อืม อย่างน้อยศาสตร์ภูมิปัญญาพวกเนี้ยมันมีมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้ว
จน โอ้เป็นพันปีครับผมก็ศึกษา
ก่อนที่จะมีหมอมีโรงพยาบาลอีก
ผมก็ย้อนยุคไปตั้งแต่โรคยาศาสตร์เห็นไหม
ครับ
ตั้งแต่สมัยนั่นแหละพระเจ้าวรมัน แต่จริงๆวรมันนี่ก็พันกว่าปีไม่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ไม่เหมือนจีนใช่ไหม
ฮะ
จีนนี่ จักรพรรดิของจีน
อืม
ทุกราชวงศ์นะ
ฮะ
มีหมอหลวง
อืม
ไม่เว้นแม้กระทั่งหมอไทย
อืม
พระเจ้าแผ่นดินไทย แล้วคุณไม่เชื่อ
ก็หมอหลวงโหรหลวง
หัวหลวงหมอหลวง
อืม
ก็กระดานชนวนมาก็ขีดละดวงเมือง
อ่า อ่า
ดูหน้าตาหมอก็โอ้ขลัง ใช่ไหมหนวดเขา
<laughs>
อาวุโสรุ่นนี้เลยหนวดเขา
อืม
ก็ขลัง คือเราต้องย้อนยุคไปว่าทำไมถ้าคุณไม่เชื่อนะไม่เชื่อตอนนี้นะ
อืม
และทำไมพระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นถึงได้มีหัวหลวง
อืม
ย้อนถามกลับตัวเองสิ ย้อนถามกลับตัวเองสักนิดหนึ่งนะแล้วถามกลับไปว่าในหลวงสมัยนั้นนี่โง่ไหม
<laughs>
ราชบัณฑิตเต็มตัวนะครับ
ใช่